เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 29 กันยายน 2567 เราจะมาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนตุลาคม 2567 มาเช็ควงเงินใช้จ่ายว่าจะได้รับเท่าไหร่โอนกี่รายการในเดือนตุลาคมนี้หลังจากที่รับเงินหมื่นกันไปแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ หลังจากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับเงิน 10,000 บาทที่มีการโอนเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นเงินสดเข้าบัญชีนะคะ พร้อมเตรียมรับเงินช่วยเหลือค่าครองชีพรายเดือนอีกเช่นเดิมยังคงได้รับ เหมือนเดิมนะคะ มีรายการอะไรบ้างสำหรับเดือนนี้นะคะ โดยในงวดเดือนตุลาคม 2567 รัฐบาลยังคงโอนวงเงินให้ต่อเนื่องตามเดิมนะคะ โดยทุกวันที่ 1 ของเดือน 1 ตุลาคม 2567 จะเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน ในส่วนของวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน จะได้ 3 เดือนก็คือช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน 67 ซึ่งเดือนกันยายนนี่เป็นเดือนสุดท้ายในรอบนี้แล้วนะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะมีบขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่ร่วมโครงการ ส่วนลดค่าไฟค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป โดยกรมบัญชีกลางโอนจ่ายตรงให้กับผู้บริการ โดยส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ไปต่อทุกวันที่ 20 ของเดือน 20 ตุลาคม 2567 นะคะ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ของผู้มีสิทธิ์หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ และสำหรับเงิน 10,000 บาท เงินดิจิทัล Wallet ก็ทำการโอนเข้าบัญชีเป็นเงินสด เริ่มตั้งแต่ 25 กันยายน ถึง 30 กันยายนวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ โดยโอนให้เรียงลำดับตามเลขท้ายบัตรประชาชน และในส่วนของใครที่ตกหล่นไม่ได้รับการโอนเงินทั้งๆที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ท่านจะต้องรีบแก้ไขให้แล้วเสร็จ เพื่อที่จะทันกับการโอนอีก 3 รอบเป็นการโอนซ้ำให้นะคะ ถ้าหลังจาก 3 รอบนี้แล้ว ยังไม่แก้ไขก็จะไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาทนะคะ อัปเดตสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนตุลาคม 2567 อัปเดต 29 กันยายนนะคะ